สวัสดีครับเพื่อนๆ ช่องเสียงจากชายแดนนะครับ วันนี้ก็ มาอบสมุนไพรนะครับ คลิป อี พี ที่หกนะครับผม นะครับ อันนี้เป็นกระทะ <laughs> ไฟฟ้านะครับ อันนี้เป็นกระโจมนะครับเพื่อนๆ กระโจมนะครับ ภายในก็มีเก้าอี้นะครับ มีเก้าอี้ เดี๋ยวผมก็จะดันกระทะนี้เข้าไปนะครับ กระทะเปื้อนๆหน่อยนะครับ คือไม่ได้ไปใช้ทำอย่างอื่น มีแต่อบสมุนไพรอย่างเดียวนะครับ ในกระทะนี้นะครับ เดี๋ยวผมเปิด ดูเพื่อนๆดูควันครับ อ่า เห็นไหมครับ ควันละอุเลยนะครับ ไอ้น้ำนะครับผม มีตะไคร้นะครับ ใบตะไคร้ ใบข่า ใบมะกรูด ใบขี้เหล็ก ใบเป้า นะครับ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับผม นะ จำไม่ได้ อีกอย่างหนึ่ง เป็นหกชนิดนะครับผม นะครับ ใบขี้เหล็ก ใบเป้า ใบยูคาลิปตัส อ๋อ ใบยูคาลิปตัสนะครับ เป็นหกชนิดนะครับผม ตอนนี้ น้ำกำลังเดือดนะครับ นี่เพื่อน ทำดูเลยครับเพื่อนๆ เนี่ยนะครับ ปิดเข้าไป ตอนนี้กำลัง เดือดนะครับ งั้นเราเปิดออก ครับควันขึ้นเลยครับ อบสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะครับ นะครับ ระบบหายใจ ระบบปอดนะครับผม ป้องกัน การแพร่ระบาดของโรค ติดต่อตอนนี้อยู่นะครับ ที่เป็นกันอยู่เนี่ยครับ ไอ้สองพันสิบเก้าเนี่ยแหละครับผม แล้วก็ นะครับ อ่าเป็นสมุนไพรขับเหงื่อนะครับผม อ่าลดน้ำหนักนะครับ เหงื่อจะเยอะมากนะครับ คุณภาพหลายอย่างนะครับ ปวดเข่าปวดแข้งปวดขานะครับผม มึนชาต่างๆนะครับ ได้ผลนะครับ นะฮะกำลังเดือดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปข้างในนะครับ อ่าและจะออกมาพูดให้ฟังว่าเป็นยังไง สิบนาทีครับ ครับเพื่อนๆครับ ออกมาแล้วนะครับ สิบนาทีครับเพื่อน ดูครับดูเหงื่อ นะครับปิดบังไว้นะครับ สิบนาทีครับ ทีนี้เราก็จะปิดสวิตช์ก่อนนะครับ ร้อน นะครับ อบไหม ทำไมไม่อบล่ะ อ่าเห็นไหม มีแต่คุณพ่อคนเดียวครับทำตอนนี้ ยังทำมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ลูกสาวก็เขวไปแล้วนะครับ ไม่มีเวลานะครับ การบ้านเยอะ ผมพักผมเข้าไปสิบนาทีนะครับ เหงื่อออกเดี๋ยวเอ่อน้องฟ้าเอา น้ำเกลือแร่มาให้หน่อยลูก นะครับเหงื่อออกเยอะเดี๋ยวผมจะได้ ดื่ม น้ำเกลือแร่ทดแทนนะครับผม นี่นะครับ พอออกมาข้างนอกก็เย็นนะครับพอเราอยู่ข้างในนี่แบบสุดๆนะครับ เหมือน หม้ออบเฮ่งเจียเลยนะครับผม นี่ครับมาแล้วครับมาแล้ว ปิดนะครับ สดชื่นครับ น้ำเกลือแร่นะครับ เป็นผงเกลือแร่ชนิดเสียเหงื่อที่ผมไปซื้อมาจากร้านเภสัชนะครับแล้วก็มาใส่ขวดสปอนเซอร์นะครับ ใส่ตู้เย็นสักประมาณห้านาทีให้เย็นสักหน่อยนะครับแต่ไม่ต้องเย็นจัดนะครับ เดี๋ยวจะกินสองรอบนะครับ จะเข้าอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ เข้าอีกรอบหนึ่งแล้วก็ออกมานะครับแล้วก็ พักสักหน่อยแล้วก็อาบน้ำนะครับผม ตอนนี้เหงื่อออกเยอะเลยนะครับเหมือนเราวิ่งสิบกิโลเลยนะครับ อันนี้ไว้กินรอบหลัง นะครับรอบสองต้อง จะเหงื่อออกเยอะกว่านี้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปอีกรอบหนึ่งนะครับสิบนาที เสร็จแล้วครับ รอบสองออกมาแล้วนะครับ ร้อน พอออกมาข้างนอกก็อากาศเปลี่ยนเลยครับเย็นนะครับ ผมก็ได้ถอดปลั๊กนะครับรวมแล้วสองครั้งรวมกันเป็นยี่สิบนาทีนะครับวันหนึ่งก็ เอาสักประมาณยี่สิบนาทีนะครับถ้าถ้าใครฝึกใหม่ก็ห้านาทีนะครับ ห้านาที สิบนาทียี่สิบนาทีประมาณนี้นะครับผม เราก็จะได้ สุขภาพที่ดีนะครับ ตอนเช้ามาแล้วก็ จะสุขภาพผ่องใสนะครับผม นะครับ เราก็พร้อมที่จะ ออกไปต่อสู้กับโลกภายนอกนะครับไป ไปประสบพบเจอโรคไข้หวัดโรคอะไรต่างๆมันก็จะมีแรงต้านนะครับเพราะว่าในปอดเราเนี่ย สูดดมสมุนไพรอยู่แทบทุกวันนะครับ อันนี้ก็คือข้อดีนะครับ ก็ เพื่อนๆก็มาคุยกันนะครับผมใครมีอะไรดีๆมาแนะนำกันนะครับ ร้อนนะครับเหงื่อ เดี๋ยวผมก็จะไปดื่มน้ำเกลือแร่นะครับที่เตรียมไว้ เตรียมไว้ก็ เสร็จสักสิบนาทีก็จะอาบน้ำนะครับ เปลี่ยนเสื้อผ้า นะครับ ทำกิจกรรมอื่นปกตินะครับ อันนี้คือเราเสียสละทุกวัน มันไม่ได้ เสียเวลามากมายนะครับ บางทีเราก็นอนเล่นอยู่เฉยๆ นะครับ ทำอย่างอื่นที่ไม่เป็นประโยชน์ก็ยังมีนะครับ เราเอาเวลาสักสิบนาทียี่สิบนาทีเนี่ยมาทำเพื่อตัวเอง นะครับ ให้เป็น นิสัยนะครับผม มันก็จะเกิดภูมิต้านทาน ในตัวเอง โดยปริยายนะครับ เพราะว่าอยู่ที่ไหนเราก็ทำได้ ผม ผมยอมรับตัวนี้เลยครับ อยู่ที่ไหนก็ทำได้ ไม่มีเวลาออกกำลังกายเราก็ทำได้ นะครับ ทำให้เหงื่อออก ส่วนการเดินเนี่ย เราก็ควรเดินในพื้นที่เรานั่นแหละ ให้แขนขาให้ ข้อให้อะไรได้ขยับ บ้างนะครับ ส่วนอยากเอาเหงื่อออกก็ต้องทำอย่างนี้นะครับผม โอเคนะครับเพื่อนๆ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้เป็น อี พี ที่หกนะครับ คลิปหน้าก็มาคุยกันอีกนะครับ สวัสดีครับ
ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะครับผม